สรยุทธระลึกถึงพี่ยงผู้ที่มีพระคุณค่ะ ผมยังทำใจไม่ได้เลย วัคซีนคร่าชีวิตผู้ที่มีพระคุณ สรยุทธ สุทัศนจินดา ครอบครัวนั้นมีน้อง 3 คนเป็นลูกคนที่ 2 ค่ะ จบการศึกษาในระดับมัธยมจากโรงเรียนอำนวยศิลป์รุ่นที่ 57 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ในสมัยที่เรียนมัธยมนั้นเขาก็ศึกษาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ช่วงนั้นเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่เกเรมากๆ ถึงระดับที่เคยเป็นคนมีประวัติมาก่อนค่ะ จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมส่งผลให้ต้องไปใช้ชีวิตในบ้านเมตตา 15 วันก่อนจะกลับตัวกลับใจมาตั้งใจเรียนจนจบมัธยมค่ะ กับล่าสุดนี้ทางด้านของสรยุทธเองก็รำลึกนึกถึงพี่ยงค่ะโดยเผยว่าพี่ยงได้ไปฉีดวัคซีนโควิด-19 เมื่อ 18 พฤษภาคม แล้วก็ในวันที่ 19 พฤษภาคม ตอนเช้าก็ไปเข้าเวรไปเข้าพอร์ตตกค่ำเนี่ยก็ยังโทรศัพท์กับเพื่อนถึงตอนทุ่มครึ่งและเสียชีวิตในเวลาต่อมา และครอบครัวนั้นยังทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหัน ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ค่ะ